สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนจ๋าวันนี้พามาดูอันนี้เด้อพี่น้องผักกาดขาว อันนี้แหนงผักกาดขาวพี่น้องจ๋า พอตัดแล้วมันแตกขึ้นมาเบิ่งโอ้มีแต่งามๆเอาเพชรยังกินดีเนาะหลายคักโอ้พูน่ะ มันแตกขึ้นมาเต็มเลยนั่น นี่ หลายคักพี่น้อง นึกเห็นคนอันบ่มีเงินซื้อผักเนาะนี่น่ะ หลายหลาย แหนงหน่อยๆเต็ม พูน่ะพี่น้อง ผักกาดขาวเขาตัดออกมันแตกแหนงขึ้นมา เนี่ย หลายคัก ถ้าเป็นแหนงบรอกโคลีหรือว่าขะแหนงกะหล่ำนี่สิเอาอยู่จ้ะ มันสิเจ็บอันนี้มันคือสิขมบ่ฮึ Ningก็บ่เคยกินมันอ่อนเนาะ กินกับลาบกับก้อยเนาะเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ อยากให้มาอยู่ใกล้ๆมาเก็บเด้ มันจะงามๆค่ะ เขาตัดโดนแล้วมันแตกออก พุ่นยาวไปพุ่นรอเขาเก็บแล้วเขามาหาเก็บเดนเขาก็ได้นี่ ใกล้บ้านคนพี่น้อง ใบใบกำลังเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วง หล่น เหลือแต่ กิ่งก้าน งามงามจ้ะ ทุ่งข้าวสาลีร้อยเขาตัดแล้ว มาเก็บผักเคลผักแคล อันนั้นมันเป็นปลาอัน ผักกาดดอก โอ้ยมีแต่งามๆเว้ยพี่น้อง ในตู้เย็นก็มีแต่ผักเต็ม อันใดเขาเอาถิ่มอันนั้นเขาบ่เอาก็เอาเก็บไปอันดีๆก็เก็บไปบ่ดีก็เก็บไป มันจะได้เน่าถิ่ม เห็นผักจนสิบ่อยากเดี๋ยวนี้บ่ได้กินผัก เบิ่งเด้อ อันมันคือผักกาดหินบ้านเฮาเนาะมึงแต่มันเป็นผักกาดขาวเด้อพี่น้องมันน้อยๆอยู่ งาม พุ่นรอนแบบนี้ โอ้ ก็ใหญ่คักจ้ะ หลายหลายสิอ่อนพี่น้อง อยากให้มาเก็บเอาเนาะ เขาบ่เอาแล้วนี่เขาทิ้ง ผุ่นอันนั้นมันเหลี่ย ไปเบิ่งหัวหนุ่นเด้อ หัวหนุ่นเขาเหลี่ยเขาบ่เอามันนี่นี่นี่ เขาบ่เอามันพี่น้อง มันก็ดีๆอยู่เด้ โอ้ดีๆพะนะแหวกออกมาเน่าเน่า บ่ดีดอก นี่นี่ เขาบ่เอามัน มันเน่าแล้วมันเฒ่าแล้ว อันนี้ โอ้มีแต่เน่าๆแต่ก็เขาบ่เอาเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย